สวัสดีชาวเฮียฮวดฟีฟ่าและชาวฟีฟ่าออนไลน์สามทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเฮียฮวดหวดไม่ยั้งนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะมาบวกลุยคอสตาขึ้นบวกห้านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านเลยทีเดียวนะครับ
ว้าว
แพงเลย แพงเลย ติดนี่คือแสงม่วงแน่นอนนะครับ บวกห้านะครับ ชนห้าทีนะครับ <laughs> แบบตอนที่แล้วก็บวกซาดิโอมาเน่บวกนะครับ ยับนะครับ ใครไม่ดูก็ไปดูได้นะ <laughs> โอเคครับ ลุยคอสตา บวกห้า จัดไปครับ ไม่ต้องรอมันแล้ว ใช้แต้มดีไหมเนี่ย ใช้แล้วกันนะครับ ใช้แต้มด้วย ไม่ติดมันก็จะโหดร้ายเกินไปนะครับ <laughs> สามแสนแต้มครับ ไป มาห้าทีครับ หนึ่งที สองที สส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 สามที สี่ทีครับ รอบสุดท้าย ห้าที มาเถอะนะ หนึ่งร้อยแปดสิบหกล้าน ปึ๊บ แสงม่วง <laughs> สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับ โอ้โห เย่ มีตัวใช้แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านนะครับ สวยงาม ตัวนี้น่าจะเก่งอยู่นะครับ ก็ลองมาจาก ตำนานนะครับ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า ใครใช้แล้ว บอกว่า เออ ใครใช้แล้วคิดว่าเก่งก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความสุขครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สำหรับตอนนี้เราจะมาตีบวกตัวนี้เลยครับ ปาโบดีบาร่า ขึ้นบวกแปด เย็ดแม่ง สามร้อยหกสิบ ล้าน
ว้าว
โคตรโหด เฮีย ก็ขอขอบคุณไอดีจากน้อง ดีโอลิเจน นะครับ ที่แม่งกล้าส่งมาให้ตีบวกเนี่ย โอ้ย บวกแปด สามร้อยหกสิบ ล้าน ไม่เคยตีแพงขนาดนี้เลยนะครับ